ชนะได้ที่สามงานออกแบบหัวข้อมุมมองใหม่ให้พอเพียง พอได้หัวข้อมุมมองใหม่ให้พอเพียงปุ๊บเนี่ยไม่ได้มองที่ตัวชิ้นงานแล้วแต่มองที่วิถีชีวิตมองถึงความยั่งยืนทีเราก็มองกลับไปว่าอะไรที่มันยั่งยืนบ้างก็คือการมีชีวิตอยู่อย่างแบบพอเพียงคำว่าพอเพียงมันอาจจะดูห่างไกลจากกับชีวิตของคนเมืองครับคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าเมืองหรือชนบทก็ตามเนี่ยต้องอยู่ก็คือปัจจัยสี่นะครับคือความคือการอยู่ด้วยตัวเองได้เนี่ยแต่คนเมืองนะอยู่อยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ต้องทุกอย่างต้องซื้อด้วยเงินหมดทีนี้เราเอาของที่พื้นๆที่สุดในปัจจัยสี่เนี่ยแต่เขาไม่ต้องซื้อต้องหาได้ไหมมันก็เลยเป็นที่มาของชิ้นงานครับผมเศรษฐกิจพอเพียงคือพอเหมาะกับตัวเองครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับขอให้ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงตามพระองค์ท่านนะครับไม่ได้ว่าทำให้ชีวิตของคุณถอยหลังลงแต่ทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าขึ้นมั่นคงและยั่งยืน